อีลำนำ มึงมาทำอะไรที่บ้านพ่อกู
คุณตี
กูถามว่ามึงมาทำอะไรที่บ้านพ่อกู
คุณตีอย่าทำอะไรลำนะ อย่าทำอะไรลำนะ
กูถามไง ว่ามึงมาทำอะไรที่บ้านพ่อกู
มึงดูไม่ออกเหรอว่ากูทำอะไรกับพ่อของมึงอะ ถ้ามึงจะทำอะไรกูอะมึงต้องคิดให้ดีๆนะ เพราะว่ากูอะเป็นเมียพ่อมึง หรือว่าจะพูดให้ถูกก็คือ กูอะเป็นแม่มึงนะ ไหว้แม่สิลูก
อีลำนำ
ตบแม่เหรอลูก